ครับปลาใส่สวยๆเลยครับ สดๆใหม่ๆเพิ่งยิงขึ้นมาเมื่อกี้ครับเพิ่งขึ้นจากน้ำมาเลย ใกล้ๆ เห็นหน้าพ่อไหม ยังครับผม ปลานิลล้วนๆครับปลาอื่นบ่ยิงเลย ครับแล้วก็ปลานิลล้วนๆครับ ยางหนักครับผม ต้องมีถึงห้าสิบโลแล้วครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโตกับเกือบเกือบโลทั้งนั้นเลยครับผมปลานิล โอ้โหหนักมากๆครับผม